สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ gps ตัวใหม่นั่นก็คือ ProCam แบบแบตพ่วงนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะให้สินค้ามา ในกล่องเนี่ยก็จะให้ของมา สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว gps แล้วก็ตัวสายพ่วงสำหรับพ่วงแบตเตอรี่ เริ่มต้นเนี่ยให้เราเสียบสายของแบตพ่วงกับตัว gps เข้าด้วยกันอ่าตรงปลั๊กตรงนี้ ต่อมาครับเป็นฟิวส์สำหรับป้องกันไฟกระชาก ไฟตกไฟเกินนะครับ แล้วก็สายสายก็จะให้มาทั้งหมด สี่ เส้นนะครับดำแดงก็จะสำหรับดำแดงเนี่ยก็จะเป็นสำหรับพ่วงกับแบตเตอรี่ก็ขั้วบวกขั้วลบเนาะสายต่อมาอีก สอง เส้น เกจวัดน้ำมันกับสวิตช์เปิดปิดกุญแจ แล้วก็แบตเตอรี่ดำแดงก็ให้เราเอาสายมาพ่วง คราวนี้ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ซิมเป็นขนาดใหญ่สุด แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดอ่ะให้เราเปิด คราวนี้เมื่อเราพ่วงแบตเสร็จแล้ว เปิดสวิตช์แล้วมันก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้ครับ เริ่มต้นแบบนี้ก็คือใช้ได้ ที่ทุกอย่างติดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่เบอร์ใน gps ครับ ข้อความตามนี้เลย พอได้ข้อความแล้วเนี่ย ก็ให้ใส่เลข อี เอ็ม ไอ ของเครื่อง แล้วข้างล่างก็ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อมาให้เราไปที่ Upload Interval แล้วก็ใส่เลข ห้า แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ มาดูอันแรก โหมดแรกคือดูย้อนหลังว่าเคยไปไหนมาบ้าง มันก็จะดูได้ หก เดือนครับ อ่า ลองดูกัน ต่อมา โหมดตั้งพื้นที่แจ้งเตือน ก็คือว่าถ้าเป้าหมายเรากลับไปที่จุดที่เราตั้งไว้ หรือออกจากพื้นที่มันก็จะแจ้งเตือน ต่อมาครับ สามเหลี่ยมด้านล่างก็คือการนำทาง คือ gps เราอยู่ที่ไหน แล้วเราต้องการไปหา เราก็แค่กดด้านล่าง แล้วมันก็จะลิงก์กับ Google แล้วเราก็ขับตามได้เลย สำหรับใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทาง ProCam ไม่ว่าจะ Facebook หรือ ไลน์